บอกว่าเธอไม่อยู่เลยจ้ะ
อยู่วุฒใส่หลายหลาย
อย่ามาอย่ามาเนี่ยพอเป็นไลฟ์ตัวเองก็พูดตัวเองดูดีนะ
<laughs> ใครพูดพลังลบเนาะเดี๋ยวเขาไปโพสต์ด่าเราอีก
ไม่ใช่ฉันแน่นอนอะโพสต์ด่า
<laughs>
น่าจะคนอื่นนั่นแหละที่จะโพสต์ไม่ใช่ฉันอะ
ทำช่องคู่เป็นรายการเชิญคนมาสัมภาษณ์ก็ดีนะครับ BB พาเมา
อย่าเลยค่ะเมาส์กันเองก็พอละ
เขาจะมีเวลาให้ไหมล่ะ เอาสิเร็วๆทำรายการเร็ว
จะไปชวนใครมาเลย
BB พาเมาเร็ว Double B บางสิรายการ Double B
อย่าไป ชวนใครเลย โอ๊ยเธอว่างให้ได้ก่อนค่ะ
เอาก็เดือนหนึ่งถ่ายห้าเทปจบ รายการ Double B อุ้ยจบ อีหลี
ไม่ได้อยากคุยกับใครไงประเด็น
คุยหน่อยโอ้ยเนาะ
ไม่ได้อยากรู้เรื่องใครไม่ได้อยากคุยกับใคร
จ้าแต่เรียกคนขึ้นรถขึ้นเรียกคนขึ้นรถฉ่ำเนาะ รายการเธอน่ะ
เอาเลิกไม่ได้ทำแล้วไงรายการนั้นอะ
ทำอีกหน่อย
เดี๋ยวให้โบ๊ททำแล้วให้โบ๊ทจีบสาวแทน
ดูสิเขาข้ามเขามาแล้วเนี่ยเขาถึงแล้วเขาเข้าร้านแล้วนี่
สวัสดีค่ะ
นี่ให้ดูตรงนี้นี่นี่หัวเข้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ อ้าเขาบอกมือฉันด้วยสวัสดีค่ะ เขาบอกมือฉันนะสวัสดีค่ะ
กำลังว่าอีกสิ
เสียงแม่เสียงเป็นไรอ่ะ
คุยกับบอสเพนพูดอีกทีเลย
คุยกับคุยกับเรามันคุยกับตำรวจยังไม่รู้
คุยกับผู้ชายมันต้องเสียงสองค่ะ จบละ
ก็อันนี้ อันนี้
คุยกับเธอเนาะ ไปขอถ่ายรูปได้ไหมคะอยู่หน้าร้านมาเลยครับพี่ เอาร้านไหนพี่ พี่ไม่ได้อยู่ร้านผมหรอ
อันนี้ร้านอยู่ตรงถนนไหนอะเส้นไหนอะ
อยู่
เส้นตะวันตก
โรงแรมโคส ไอเลอร์
โอ้โหใกล้มากอยู่โคสาเหรอ
เอาไม่ใช่อะไรนะอาวานี่เหรอ อาวานี่อาวานี่
นึกว่าอยู่แถวภูแมนโคสะ
ภูก็ใกล้ๆกันเหมือนกันก็ขี่ตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายก็ภูแมน
เออ
เอ้ยเลี้ยวซ้ายก็ฟิล์มขับ
ปกติฉันนอนภูแมน
เคยจองให้อยู่เนาะ
ฉันนอนที่นั่นตลอดโอเค ใกล้จบ ต้องไป
บอสซื้อบ้านใกล้เบสไหมพะนะ
ก็ใกล้นะ ที่กรุงเทพอ่ะ
ใกล้ก็ประมาณสิบกว่าทีสิบเจ็ดนาทีสิบห้านาที
ก็ใกล้ ไม่ไกลหรอก
ปากเกตมั้
ก็ เออก็ย่านเดียวกันหมดอ่ะพี่เจนนี่ฉันเธอ
บ้านพี่เจนี่ก็ประมาณ มันเท่ากันแหมมันใกล้ๆกันแหม
บ้านพี่เจนนี่ใกล้กับฉันมาก
อยู่ตะวันแดงไปได้ไหม มาเลยมาเลยมาเลย เอาพี่น้องบ้างสายก่อนสิว่าเพื่อนคนละล่ะเดี๋ยวเขาจะต้องไป อ่านบทอาราคาอ่านบทอาราครแล้ว
ได้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยกล้อง
บอกใหม่ๆนั่นนะ
เอาขึ้นขึ้นไปฉันแล้ว
เป้าแม่
บนข้างอยู่
คือ
เทสโก้ พรุ่งนี้มี BB บอกราคาจองโต๊ะหน่อยถ้าเป็นโต๊ะธรรมดาไม่ต้องจองนะครับ
หมายถึงวันคอนหรือเปล่าจ๊ะ ถามเขาเซว่าวันอะไร
คอนเสิร์ตต้องจองโต๊ะธรรมดาไม่ต้องจองนะครับ
คอนเสิร์ตวันที่สิบหกนะคะ มาเลยนะ
อะไรใครไม่ตรงปกใครไม่ตรงปกขอสาม ซื้อบ้านราคาเท่าไหร่คะ ยังไม่ได้ซื้อเลยครับ ธนาคารอนุมัติหรือเปล่านะ ธนาคารอนุมัติบอ
ไม่วันนี้อยู่ที่ทำไม
อ๋อหยุดเหรอเออได้
เขาก็หยุดบ้าง
ไม่กล้าซื้อธนาคารไม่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 ปล่อยให้ผ่อนได้เลย อย่าง ร้านฟินขับของเราก็จะแบบว่าเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ บอยไปซื้อกันสุดอยู่แล้ว จริงๆแล้วอ่ะ ทำไมผมถึงซื้อตรงนั้นเพราะว่าผมอยากซื้อทำไมถึงอยากซื้อเพราะว่า มันพื้นที่มันสวยมันกว้างทำเลดีไปสนามบินแป๊บเดียวสิบนาทีไปฟิวเจอร์ก็อยู่หลังฟิวเจอร์พาร์คอยู่หลังบ้านเลย ใครรอใครรอยาสีฟันฟินเดนก็ประมาณเดือนหน้าเราจะได้ใช้นะครับยาสีฟันฟินเดนนะครับ ฉันที่เคยโดนทำลายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็นของที่ไม่น่าสนใจ โดนเขี่ยทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนอุ๊ยบ๊ายบาย ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีคุณค่า บอสเช็คเรื่องน้ำท่วมด้วยนะคะ
มันมันแจ้งมันมีแจ้งเตือนไง ก็สับมันแจ้งเตือน
ถ้าบ้านผมน้ำท่วมฟิวเจอร์ก็ต้องท่วม
ไม่ชอบหรอกมั้ง
ถ้าบ้านผมน้ำท่วม ฟิวเจอร์อันเมือนล่างจะมาถ่วมน้องเขาดิพี่น้องยุ่งคางกันไหมล่ะ วันนี้นักร้องชื่อดังกอไก่จะมาหา มีเรื่องมาเปิดใจกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เรื่องลับที่ไม่เคยรู้ เรื่อง มีนักร้องจากเมือง โอฮะโอฮะโอฮะโอมีนักร้องยอชื่ออักษรกอไก่ จะมาเคลียร์ใจกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> นักร้องอักษรย่อ กอไก่ จะมาฟินขับมาประมาณอีกเนี่ยอีกประมาณห้าทีมาถึงแล้ว
ผู้หญิงก็ไม่สิ
กอไก่นักร้องกอไก่เพลงดังเพลงร้องว่าอย่างนี้ เอซี่บากันแล้วเอซี่บากูซูแล้วแล้วแต่ไปจะมาถอซะ
โอ้ย หัวขึ้นมาแล้ว
คุณจะขึ้นอ่านปากเขาออกเหรอ เร็วๆนี้พบกับร้านส้มตำเพื่อนฟินแลนด์แล้วนะครับรอติดตามด้วย เมืองขอนแก่นต้องรู้เป็นไฟแน่ ส้มตำฟินตำ ตำฟินฟิน ตำฟินฟิน by ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สาขาเมืองขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นตอนนี้ได้พื้นที่แล้ว สรุปพื้นที่ร้านแล้วมีที่จอดรถได้จอดได้เป็นห้าร้อยคัน
มาจริงแค่ห้าค่ะ
ตำฟินฟินตำทีไรฟินทุกที